รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครัวอินดี้วันนี้อร่อยกับราดหน้า เมนูอาหารจานเดียวยอดนิยม ส่วนเชฟฟินยังคงฟินเวอร์ กับอาหารธรรมดาที่เพียงแค่กระพริบตาก็เปลี่ยนไป
Hey, baby, you wanna cook with me? I wanna steam you to perfection. Deep fry till you're golden brown. Roll it into saucepan. Charcoal grill 'cause I can. Stir fry. Stir fry. Bake it, burn it, roll it, blend it, batter, and then beat it. Dice it, dice it, flake it, fold it, flambe, and then toss it. Mix it, mash it, poke it, peel it, pickle, and then poach it. Sear it, skim it, stew it, toss it, puree, and then eat it.
คายาริ ใส่ใจด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ปกป้องดูแลคุณและคนที่คุณรักจากยุงและแมลงร้าย
สวัสดีครับ ผมว่านธนกฤษครับ และนี่คือครัวอินดี้ฟู้ดอารมณ์ดีที่ใครๆก็ทำได้นะครับ ทางช่อง ห้า เที่ยงตรงทุกวันอาทิตย์นะครับ วันนี้ป่านกับเลิฟจะพาไปชิมอะไรในช่วงอินดี้ยัมมี่ไปชมกันเลยครับ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ เลิฟครับผม
ปานค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วง Indie Yummy นะคะ ช่วงเวลาที่เราสองคนเนี่ยจะไปตระเวนหาของที่อร่อย ทุกอย่างที่เขาว่าดี ทุกสิ่งที่เขาว่าเด็ด
เราสรรหามาเสิร์ฟให้คุณถึงที่
ทำไมต้องแย่งพูด
จะพูด
แต่ตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเราสองคนจะหาของกินที่แบบว่าเรามาเดินเดินตรงเนี้ยอะไรที่มัน
ที่เด็ดที่เด็ด
คืออะไรที่แบบมีกลิ่นที่เด็ดที่สุดเราจะตามสิ่งนั้นไปพี่
ผมผมพาทุกทุกคนนะฮะมาอยู่ที่ซอยโชคชัยสี่นะฮะเข้ามาตรงประมาณกลางๆซอยเนี่ยตรงข้ามกับซอยสิบหก
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราพาทุกคนมาอยู่ที่ร้านราดหน้านายเหลาที่เราตามกลิ่นตั้งแต่ต้นซอยมาถึงซอยสิบหก
และตอนนี้นะครับเราอยู่กับ generation ที่สองของร้านเราด้วยนะครับนี่เลยนะฮะ
คุณโม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ
อย่างนี้นายเหล่านี่ก็เป็นคุณพ่อสิ
ไม่ใช่ครับเป็น
อ้าว
อ๋อไม่ใช่ด้วย
เป็นอาแปะครับผม
เอาแปะ
เป็นพี่ของพ่อครับ
อ๋อเป็นพี่ของพ่อคือเป็นคุณลุง
พี่ของพ่อคุณลุงคุณลุงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อนี่เป็นธุรกิจครอบครัวจริงๆเลยนะพี่เลิฟ
แอบถามตั้งแต่สมัยคุณลุงเลยว่ากี่ปีแล้วฮะ
ของร้านเก่าแก่ครับอยู่ตรงนางลิ้นจี่ครับผมเปิดมาประมาณสามสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้โห
สามสิบกว่าปีแล้วแล้วเป็นยังไงอ่ะ
และ สามสิบกว่าปีตั้งแต่สาขาแรกและ
ตั้งแต่
ครับ
และอันนี้เป็นสาขาใหม่หรือยังไง
อ๋ออันนี้พ่อผมมาเปิดอะครับ
อันนี้คือเป็น
เพิ่งเปิดสิบกว่า
อ๋อ
สาขา
ปีอะครับ
สาขาที่สอง
เขาใช้คำว่าพึ่งนะสิบกว่าปี
ครับผม
สิบ
สิบกว่าปีครับ
อยากถามสูตรเด็ดเคล็ดลับจังเลยแล้วนี่เขาทำอะไรอยู่ฮะ
ตั้งแต่
เขากำลังผัดเส้นอยู่อะครับ
หรอแล้วสูตรเด็ดของเราได้ข่าวว่าร้านเนี้ยนะคะถือว่าทีเด็ดเนี่ยอยู่ที่ความหอมของเส้นยังไงอ่ะ
ครับผม
เออ
มันยังไงทำไมมันถึงเด็ดอ่ะ
เราสั่งเส้นมาตรงจากเยาวราชมาครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
จะผลิตจากบริษัทที่ผลิตเส้นโดยเฉพาะครับผม
อ๋อแล้วเส้นอะไรที่แบบคนชอบกินที่สุดแล้วเด็ดที่สุดอะถ้าถามถามคุณโม
ส่วนใหญ่ชอบกินเส้นใหญ่อะครับ
อ๋อเส้นใหญ่ original ที่สุดอย่างนี้ป่ะ
เส้นใหญ่ ใช่ครับ
ถ้าพูดถึงราดหน้าเนี่ยมันก็ต้องมีเส้นแล้วก็ต้องมีหมู
อืม
ครับผม
หมูนี่ต้องใช้หมูส่วนไหนต้องหมักนานหรือทำอะไรยังไงผมอยากรู้มากเลยอะ
เราจะใช้หมูส่วนขาครับเพราะว่า
ครับผม
ส่วนขามันจะไม่มีมันนะครับผม
อ๋อ
อ่าแล้วต้องมีการผ่านการหมักอะไรอย่างเงี้ยนานขนาดไหนคะ
ก็ประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงอะครับ
โอ
โอ้วันหนึ่งเลยเห้รอ
จริงเหรอที่สำคัญนะพี่เลิฟนอกจาก
ใช่ครับ
อะไรฮะ
นี้อีกอย่างหนึ่งก็คือผัก
ที่มันจะกรอบอะครับ
เอ้ย
ให้คุณโมเนี่ยแนะนำเมนูเด็ดดีกว่าเพราะเราสองคนคงต้องไปชิมกันเออ
จะได้ไปชิม
ชื่อก็บอกอยู่แล้วครับว่าเวลาราดหน้า
เออฮะ
ก็ต้องกินราด
ก็ต้องเป็นราดหน้าครับ
ก็ต้องเป็นราดหน้า
หน้า
ราดหน้า
อ่า
คงไม่ใช่ผัดไทยอ่า
ครับผมใช่ครับแล้วก็ผัดซีอิ๊วอะครับ
ผัดซีอิ๊วเหรอ
เอาผัดซีอิ๊วเหรอฮะ
ครับผม
ตอนนี้เดี๋ยวป่านกับพี่เลิฟจะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมราดหน้าแล้วก็จะเฮ้ยไฟลุกเห็นไฟลุกปะ
โอ้ยไม่เห็นควันน่ะ
ไฟลุกอะ
จริงเหรอโอ้โห
หอมมาก
ขอบคุณเขาเร็วจะไปกินแล้ว
ไปเลยเออขอบคุณคุณโมค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคร
ขอบคุณค่ะ
ับ
ับ
ดูดิ เย
เน่
้ หอมมากเลยอ่ะพี่เลิฟ
หอมมากและที่สำคัญชอบตรงที่ว่าเขาจะมีเสียงแบบผัดไปอะไรไป
เนี่ย ชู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 เดี๋ยวนี้นะคะเราลองชิมแบบไม่ปรุงเลย
แบบไม่ปรุง
อร่อย
อร่อยเอออร่อยอ่ะจบมะเออ
อืม
เดี๋ยวจะกินให้หมดเลยเนี่ย
ปกติแล้วเนี่ยป่านไม่ชอบกินซีอิ๊วดำเหมือนเวลาปกติจะไม่ชอบกินผัดซีอิ๊วเลยอะแต่ที่เนี่ยไม่มีกลิ่นซีอิ๊วดำเลยค่ะกลิ่นที่ออกมามันจะเป็นกลิ่นของแบบไข่กับเส้นเวลามันไปเจอกับกระทะอะแล้วมันกลายเป็นกลิ่นหอมๆอะมันกลายเป็นกลิ่นอย่างนั้นอย่างเดียวเลยนะอร่อยพูดเลยว่าอร่อยมาก
อืม นี่ทีเด็ดแล้วใช่ป่ะอันนี้
อุ้ยอันนี้หอมมากนี่
มันไม่ใช่กลิ่นราดหน้ามันอารมณ์เหมือนน้ำซุปที่เคี่ยวเคี่ยวแบบเคี่ยวกระดูกหมูเคี่ยวอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ใช่
เราสองคนขอบอกเลยว่าเราเลือกจานนี้แหละราดหน้าในเหลาเนี่ยแหละราดหน้าเส้นใหญ่หมูยอดผักเนี่ยแหละ
เออ ดูกันนะคะว่าราดหน้านายเหลากับราดหน้านายธนกิจเนี่ยอันไหนจะอร่อยกว่ากัน
เออ
เมนูในวันนี้ครับขอบคุณป่านกับเลิฟด้วยนะครับนี่คือเส้นใหญ่ราดหน้าจากร้านนายเหลาครับชิมเลยดีกว่านะครับ ราดหน้านายเหลานี่อร่อยมากนะครับแล้วก็มันจะมีความหอมของเส้นที่เอาลงไปผัดก่อนเนี่ยนะครับเดี๋ยววันนี้เราทำราดหน้าทานกันดีกว่าและนี่หมูเขานุ่มมากด้วยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาในช่วงสูตรลับจับแกะนะครับพาไปช้อปปิ้งกันครับ ดูกันครับว่าวันนี้ราดหน้าเบอร์เกอร์หมูต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้าง
วันนี้นะคะฟินจะมา makeover เจ้าข้าวโพดนี้นะคะ ให้กลายเป็นข้าวโพดทอดสอดไส้ชีสค่ะ
สนับสนุนโดย ใหม่ กระทะ Gladiator Pro จากซีโก้
ถึงเวลาของช่วงสูตรลับจับแกะครับวันนี้เนี่ยเมนูต้นตำรับของเราจะเป็นเมนูราดหน้าร้านนายเหลานะครับแต่วันนี้ที่ผมจะทำนะครับจะเป็นราดหน้าเบอร์เกอร์หมูดูกันครับว่าวันนี้ต้องใช้วัตถุดิบอะไรกันบ้างด้านในดีกว่าครับ อย่างแรกนะครับเดี๋ยวผมจะไปซื้อเส้นก่อนนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยตามซูเปอร์มาร์เก็ตดีๆแบบนี้เนี่ยครับเขาก็จะมีเส้นหลายประเภทเลยนี่ เส้นสดอันนี้เขาเรียกเส้นสดเส้นใหญ่เส้นเล็กมีหมดแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปแล้วทานไม่หมดเนี้ยมันก็จะเก็บได้ไม่นานมีอีกประเภทหนึ่งผมเอานู้นดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยววันนี้ทำไม่เยอะครับ นี่ไงอย่างนี้แหละเพียบ นี่ก็ได้ ข้อดีก็คือนานนะครับไว้ได้นานข้อที่ดีน้อยกว่าอันนู้นหน่อยก็คือไม่ใช่ว่าแกะแล้วทานได้เลยนะครับมันก็ต้องเอาไปไปลวกหรือว่าไปนึ่งสักนิดนึงเพื่อให้มันนุ่มครับเพราะว่านี่มันยังจะกึ่งนิ่มกึ่งแข็งอยู่นะครับแต่ว่าผมเอานี้แหละ คะน้านี่คะน้าฮ่องกงดีกว่า นี่ไงคะน้าฮ่องกงในต้นจะเล็กๆใช่ไหมครับแล้วก็เวลาเราเอาไปทำเนี่ยบางทีถ้าเลือกแบบดีๆอ่อนๆไปเนี่ยนะครับมันแทบไม่ต้องไปเหลาก้านที่มันส่วนแข็งๆออกเลยทำได้เลยง่ายมากเลยครับลวกปุ๊บก็ใช้ได้เลยเราใช้นิดหน่อยครับยืมถุงหน่อยนะ ขอบคุณครับ วันนี้เราจะเลือกใช้แป้งข้าวโพดแล้วกันนะครับเพราะว่ามันก็จะคืนตัวช้าหน่อยมันก็หนืด นี่ดีกว่าถูกและให้เยอะ นี่ เยอะและถูกกว่า ได้ส่วนผสมหลักครับของการทำราดหน้าเบอร์เกอร์หมูในวันนี้นะครับมีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวกลับมาที่ครัวกันครับแล้วดูว่าวันนี้จะออกมาเป็นราดหน้าหรือจะเป็นเบอร์เกอร์หรือจะเป็นหมูไปทิ้งรถเลยครับ ช้อปปิ้งเรียบร้อยครับเราได้วัตถุดิบที่จะใช้ทำราดหน้าครบถ้วนแล้วครับเราเริ่มหมักหมูกันก่อนเลยแล้วกันนะครับ หมูมาครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ สองก็แล้วกัน ซีอิ๊วขาวนะครับ พริกไทย ไข่ไก่ครับ หนึ่งฟอง อ่ะเราใส่น้ำมันหอยนะครับสองช้อนชาแล้วก็ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนชาพริกไทยอีกนิดหน่อยครับลงไปในหมูแล้วก็ไข่ไก่หนึ่งฟองนะครับแล้วก็ยังไม่หมดครับมีรากผักชีครับสักสองต้น ไป กระเทียมครับ เดินทางครับ มือนะ สะอาดสะอ้าน วันนี้ราดหน้าที่ผมจะทำนี่นะครับเราคงจะไม่ได้ใช้หมูหมักเป็นชิ้นๆแบบนุ่มๆนะครับคือวันนี้เรามีหมูแบบที่บดละเอียดมาแบบนี้แล้วเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าจะทำเป็นหมูปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็ทอดเป็นคล้ายๆแบบเบอร์เกอร์หมูอะไรแบบนั้นนะครับก็เป็นราดหน้าเบอร์เกอร์หมูแบบครัวอินดี้ก็แล้วกันนะครับ น่าจะได้ครับประมาณนี้แล้วเดี๋ยวเราวางหมูหมักของเราพักเอาไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราพักหมูเอาไว้เรียบร้อยใช่ไหมครับแล้วก็ผัดเส้นรอเลยครับตั้งกระทะร้อนๆนะฮะแล้วก็ใส่น้ำมันหน่อยครับ หน่อย สักครู่ สักแป๊บหนึ่งเราใส่ซีอิ๊วด้วยนะครับ อืมได้ละแค่นี้เอง หอมนะครับแล้วก็จะได้สีที่มันสวยงามด้วยแล้วก็ในจังหวะนี้ฮะคุณผู้ชมครับใช้ตะหลิวเนี่ยนะครับผัดไปเลยเพราะว่าเส้นมันจะได้ไม่จับกันเป็นก้อนไม่ติดกระทะนะครับแล้วก็ซีอิ๊วดำเนี่ยมันก็จะได้ทั่วถึงด้วยนะครับคือกระทะที่เป็น hard anodize เนี่ยนะครับนอกจากจะทนความร้อนสูงแล้วยังแข็งแกร่งทนต่อการขูดขีดได้ครับไม่ต้องห่วงว่ากระทะจะลอกไหมจะเป็นรอยไหมนะครับอาหารไทยอาหารที่ต้องใช้ไฟแรงๆเช่นข้าวผัดก๋วยเตี๋ยวผัดแบบนี้นะครับมันต้องมีเสียงเงี้ย ชงเช้งชงเช้งเงี้ยฮะถึงจะอร่อยคราวนี้ พอเราผัดเส้นจนได้ที่ครับใส่ไข่ครับ ผัดเส้นเสร็จแล้วเราพักไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรากลับมาทอดหมูกันนะครับหมูที่หมักไว้เมื่อกี้นี่น่าจะใช้การได้แล้วนะครับ น้ำมันนะครับ เดี๋ยวเราเอาหมูที่เราหมักไว้เรียบร้อยเนี่ยนะครับมาปั้นให้เป็นก้อนขนาดไหนก็แล้วแต่คุณก็แล้วกันนะครับแต่ว่าผมคิดว่าประมาณนี้กำลังพอดีสักสองสามคำนะ ว้าย สักห้าแล้วกันเนาะ ระหว่างที่ผมกำลังรอทอดหมูเนี่ยนะครับคุณผู้ชมไปดูเชฟฟินดีกว่าจะ make over อาหารอะไรให้เราชมกันนะครับในช่วงฟินเวอร์ครับ
สวัสดีค่ะ พบกับฟินในช่วงฟินเวอร์กับการ Make Over อาหารธรรมดาที่เพียงแค่กระพริบตาก็เปลี่ยนไป วันนี้นะคะฟินจะมา Make Over เจ้านี่เลย นี่ข้าวโพดต้มนะคะที่หาซื้อได้ทั่วไปนะคะฝักละสิบบาท เวลาซื้อมาเนี่ยบางครั้งก็ทานไม่หมดใช่ไหมจะนำมาคลุกน้ำตาอะไรก็แบบดูง่ายไป วันนี้ฟินเลยจะมา Make Over เจ้าข้าวโพดนี้นะคะ ให้กลายเป็นข้าวโพดทอดสอดไส้ชีสค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็จะอุ่นน้ำมันไว้ก่อน ใช้ไฟประมาณไฟกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมาก จากนั้นนะคะก็มาเตรียมส่วนผสมกัน วันนี้นะส่วนผสมหลักของเราก็คือข้าวโพดต้มนั่นเองนะคะ แต่ว่าสูตรนี้นะคะก็สามารถนำมาประยุกต์ได้ค่ะ ใครมีข้าวโพดดิบเนี่ยก็เลือกใช้ได้เหมือนกันค่ะ วิธีการก็หั่นข้าวโพดนะคะ ให้เป็นเม็ดๆเนอะลงไป จากนั้นเนี่ยก็ให้ใช้ช้อนนะคะ บีบข้าวโพดให้เป็นเม็ดๆค่ะ ได้เป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยฟินก็ใส่แป้งมันแป้งข้าวโพดลงไปนะคะ ใช้อย่างละประมาณสองช้อนโต๊ะค่ะ ก็กะกะเอาได้นะคะ จากนั้นนะคะก็ปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ เกลือนะคะไม่ต้องใส่เยอะมาก เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ชีสลงไปด้วยนะคะแล้วชีสเนี่ยมันก็เค็มอยู่แล้ว ฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องใส่เกลือเยอะค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ โอเค ตามด้วยนี่ค่ะ ส่วนผสมที่เป็น secret ingredient ของเมนูนี้นะคะ คือพาเมซานชีสนั่นเองค่ะ จากนั้นค่ะก็ให้ใส่น้ำสะอาดลงไปนะคะ เพื่อให้ตัวแป้งกับข้าวโพดเนี่ยเกาะตัวกันค่ะ โอเค ก็คนนะคะพอเข้ากันหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะพักมันไว้ก่อน แล้วก็มาทำไส้ชีสกันค่ะ วันนี้นะคะชีสที่เลือกใช้เนี่ยเป็นเชดดาร์ชีสแบบแผ่นที่หาซื้อได้ง่ายๆตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ชีสนะคะเราจะนำมาหั่นนะคะให้เป็นเส้นแบบนี้ พอหั่นได้ชีสเป็นเส้นๆแบบนี้นะคะ เราจะม้วนมันค่ะ ให้กลายเป็นแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะกับชีสเส้นที่เหลือค่ะ โอเค ก็พักไว้ ข้าวโพดนะคะที่เมื่อกี้ปรุงรสไว้แล้วนำมาแผ่ที่มือนะคะใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะจากนั้นเนี่ยก็นำชีสที่ม้วนไว้นะคะใส่ลงไปตรงกลางเลยค่ะ จากนั้นก็ปั้นค่ะปั้นเป็นก้อนกลมๆนะคะ แล้วก็พักไว้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันนะคะกับข้าวโพดที่เหลือค่ะ อ่ะตอนนี้ก็ปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วได้มาทั้งหมดหกลูกนะคะน้ำมันเราเนี่ยก็เดือดแล้วเราจะทอดเลยใส่ลงไปเลยค่ะปึ๊บ เราจะทอดต่อไปนะคะจนกว่าข้าวโพดของเรานะคะจะสุกเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ค่ะถ้าสีขนาดนี้นะคะก็ใช้ได้แล้วค่ะ เรียบร้อยจากนั้นนะคะอย่าเพิ่งปิดเตานะคะเราจะมาทำหน้าโรยกันค่ะวันนี้นะคะตัวโรยนะคะเราเลือกใช้เป็นนี่ค่ะหอมแดงค่ะเราจะมาทำหอมเจียวสำหรับโรยหน้ากันนะคะซอยหอมแดงนะคะให้เป็นแผ่นบางๆค่ะ โอเค นำไปทอดในน้ำมันนะคะ ตอนนี้นะคะหอมเจียวนะคะก็สุกได้ที่แล้วระวังนะคะอย่าให้มันสีเข้มจนเกินไปนะคะเพราะว่าตัวหอมเจียวเนี่ยมันจะสีเข้มขึ้นนิดนึงนะคะเวลาสะเด็ดน้ำมันเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้สีออกมาเหลืองทองประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาจัดจานกันนะคะวันนี้เนี่ยฟินเห็นว่าตัวทอดมันข้าวโพดของเรามันเป็นกลมๆหน้าตามันคล้ายๆทาโกยากิเลยก็เลยเกิดไอเดียค่ะในการตกแต่งจานแล้วก็จะมาตกแต่งเลียนแบบทาโกยากิกันนะคะวิธีการนะคะวันนี้ฟินก็เลือกใช้กระดาษสีสวยนะคะหรือถ้าใครไม่มีก็ใช้พวกกระดาษไขหรือว่ากระดาษซับน้ำมันก็ได้ค่ะจะปูไปบนจานแบบนี้นะคะจากนั้นเนี่ยก็นำข้าวโพดทอดนะคะเรียงลงไป โอเค ทะดาน ออกมาเป็นแบบนี้ จากนั้นเนี่ยเราก็จะทำเส้นซอสนะคะหรือว่าน้ำราดนั่นเองวันนี้นะคะเลือกใช้เป็นมายองเนสกับซอสมะเขือเทศค่ะ เราก็จะบีบตกแต่งหน้าตัวข้าวโพดทอดสอดไส้ชีสของเรานะคะเริ่มจากมายองเนสก่อนปื๊ด ตามด้วยซอสมะเขือเทศนะคะปื๊ด จากนั้นนะคะก็โรยหน้าค่ะด้วยหอมเจียวที่เราทำไว้เมื่อตะกี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูข้าวโพดทอดสอดไส้ชีสค่ะเป็นเมนูง่ายๆนะคะที่สามารถ make over ได้ที่บ้านของเราเองค่ะ สำหรับอาทิตย์หน้านะคะฟินจะมีเมนูอะไรมา make over กันต้องคอยติดตามชมค่ะ
เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวชิมกันครับ
Bake it, burn it, roll it, blend it, batter, and then beat it. Dice it, dice it, flake it, fold it.
สนับสนุนโดย ดี ทเวนตี้โฟร์ หุ่นดีชีวิตดี มนตรารีทรีทเฮลท์แอนด์สปา ดับเบิลยู Miracle บี บี ปกปิดเนียนสนิทจับผิดผิวไม่ได้
กลับมาดูการทำราดหน้ากันต่อครับในครัวอินดี้นะครับตอนนี้หมูของเราในทอดสุกเรียบร้อยครับพักไว้ก่อนนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการทำน้ำราดหน้าครับซึ่งไม่ยากครับ ก็แค่ผัดกระเทียมให้หอมๆครับแล้วเดี๋ยวเราทำน้ำราดหน้ากันอ่ะไปพร้อมๆกันนะครับ มา ลุยกันเลยดีกว่าครับ อ่ะเราผัดจนพอกระเทียมเริ่มมีกลิ่นหอมๆขึ้นมานะครับใส่น้ำซุปลงไปได้เลยนะครับ ที่เราเตรียมไว้ จริงอันนี้ต้องลองชิมดูนะครับน้ำซุปที่คุณเตรียมไว้รสชาติมันจืดมันเค็มยังไงแต่ว่าสำหรับผมผมตั้งใจว่าจะเติมน้ำเปล่าลงไปอีกสักปริมาณหนึ่งเลยละฮะ ปรุงรสเล็กน้อยครับซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนนะครับ แล้วก็ผมใส่น้ำตาลนิดนึงแล้วกันสักครึ่งช้อนชานะครับ มันหอยสักครึ่งช้อนนะครับ พริกไทยสักครึ่งช้อนชานะครับ เอ๋ละ ท้ายนะครับเราใส่แป้งข้าวโพดละลายน้ำครับ ค่อยๆใส่ลงไปนะครับแล้วก็ดูมันข้นพอหรือยังนะครับ ได้แล้วเหนียวประมาณนี้แหละครับใช่เลย จัดจานนะครับเราเอาเส้นลงไปก่อนเลยครับ ไป ผมว่าพอแล้วละแค่นี้ก็หนึ่งอิ่ม พอมีเส้นเรียบร้อยแล้วเราก็วันนี้มีทานผักที่เป็นผักที่มีมารยาทดีงามมากพูดจาไพเราะกับผู้ใหญ่นะครับนั่นก็คือผักอะไรครับคุณผู้ชมผักคะน้า มาหั่นดีกว่าครับ อืม ว่าไป แล้วก็หมูครับที่ทอดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับก็วางไว้เลยฮะตามใจเลยฮะ นี่ก็แน่นจังแล้วนะ น้ำราดหน้าครับ ไปเลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวชิมกันครับใส่พริกไทยนิดนึง อืม นำไปที่เส้นกับผักก่อนนะครับ อร่อยแบบที่ตั้งใจเอาไว้นะครับสำหรับเมนูราดหน้าเบอร์เกอร์หมูแบบครัวอินดี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะทานแบบต้นตำรับเชิญที่ร้านราดหน้าในเหล่านะครับแล้วก็ช่วงนี้ใครที่อยากจะฝึกทักษะทางด้านการทำอาหารเพิ่มเติมนะครับต้องชมเลยครับอินดี้มี skill ครับ
อินดี้มี skill วันนี้จะโชว์เคล็ดลับในการลวกผักคะน้าให้เขียวกรอบ เริ่มจากตั้งน้ำที่ใส่เกลือจนเดือด จากนั้นโยนผักคะน้าลงไป ใช้เวลาต้มแค่แป๊บเดียว แล้วตักขึ้นแช่ในน้ำเย็นจัดครับ
วันนี้หมดเวลานะครับสำหรับครัวอินดี้ฟู้ดอารมณ์ดีที่ใครๆก็ทำได้ครับสัปดาห์หน้าติดตามชมกันใหม่ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับรับรองว่าอร่อยแน่นอนทั้งผมทั้งเชฟฟินทั้งป่านทั้งเลิฟนะครับเจอกันใหม่วันอาทิตย์เที่ยงตรงทางช่องห้านะครับสวัสดีครับ นี่คือน้ำพริกกุ้งเสียบนะครับจากร้านจันหอมนะครับแล้ววันนี้จะพยายามทำน้ำพริกกุ้งเสียบในแบบของครัวอินดี้ให้ดีที่สุดนะครับ
Bake it, burn it, roll it, blend it, batter, and then beat it. Dice it, dice it, flake it, fold it, flap it, and then toss it. Mix it, mash it, poke it, peel it, pickle, and then post.